สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Y Book Fair Channel นะคะ วันนี้ค่ะม่อนก็จะพาทุกคนมารีวิวซีรีส์ วาย ที่มีชื่อเรื่องว่า Young Royal ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะจบไปแล้วหนึ่งซีซั่นค่ะ ใช้อยู่ใน Netflix นะคะ แล้วก็ในส่วนของซีซั่นสองเนี่ยก็ coming up เร็วๆนี้แล้วนะคะ เรื่องย่อของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เปิดมาด้วยเจ้าชายของเราค่ะที่มีชื่อว่า Prince Wilhelm นะคะ Prince Wilhelm เนี่ยเป็นเจ้าชายนะที่ถูกทางราชวงศ์เนี่ยส่งไปเรียนที่โรงเรียนประจำหรือว่าเป็นโรงเรียนดัดสันดานนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาทำตัวเกเรมากๆที่ด้านนอกโรงเรียนนะ ก็เลยถูกส่งไปเรียนที่โรงเรียนนี้ ซึ่งโรงเรียนนี้นะคะก็เป็นโรงเรียนเดียวกันกับที่ Prince Eric ซึ่งเป็นองค์รัชทายาทนะคะเรียนอยู่ค่ะ ตอนแรกนะคะ Prince Wilhelm เนี่ยก็ต่อต้านแบบมากๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยากย้ายมานะ แล้วก็ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะในการปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนใหม่ให้เข้ากับสังคมใหม่ๆในโรงเรียนนะ แต่แน่นอนค่ะด้วยความที่เป็น Prince นะ ทุกคนก็พยายามที่จะสนิทกับเขาอะค่ะ
ต่อมานะคะเจ้าชายวิลแฮมค่ะก็ได้พบกับนายเอกของเราโดยบังเอิญ ซึ่งนั่นก็คือน้องซีมอนนะคะ ทั้งสองเนี่ยเริ่มสนิทสนมกันจนก่อเกิดกลายเป็นความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่เรื่องราวไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเจ้าชายอีริกเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุทำให้เจ้าชายวิลแฮมของเราต้องกลายเป็นองค์รัชทายาทแทนค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะเนื้อเรื่องเนี่ยก็ดำเนินไปอย่างเข้มข้นเลยค่ะ เป็นความรักเกี่ยวกับทั้งสองคนนะคะ จะเป็นยังไงต่อก็ฝากไปติดตามในซีรีส์ Young Royal ใน Netflix ด้วยนะคะ และความรู้สึกหลังจากที่ม่อนดูเรื่องนี้จบเรียบร้อยแล้วนะคะ สารภาพตามตรงเลยว่าตอนแรกไม่คิดว่าเป็นซีรีส์วายใช่ คือกดเข้าไปเพราะว่าไม่ได้ดู teaser ไม่รู้ trailer นะ ก็รู้แค่ว่าเออหน้าปกใน Netflix มันน่าสนใจดี แล้วก็ไม่มีอะไรทำก็เลยลองกดเข้าไปดูนะคะ แล้วพอรู้ว่าเป็นบายก็คือแบบกรี๊ดแบบกรี๊ดแบบกรี๊ดมากๆนะ เพราะว่ามันดี มันดีมากตอนที่เราดูอยู่อ่ะ เพราะว่ามันลุ้นแบบลุ้นทุกตอนเลย จะบอกว่าเรื่องนี้เนื้อเรื่องอ่ะดำเนินได้แบบกระชับฉับไวมากนะคะ แล้วก็ peak อ่ะ เออ จะบอกว่ามัน peak ทุกตอนเลยก็ว่าได้นะคะทำออกมาได้น่าสนใจมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหนังสวีเดนนะ แต่ว่าดำเนินเรื่องได้ดี แล้วก็ casting ก็ดี ทุกอย่างคือดีหมดเลย ในความรู้สึกของม่อนนะ แล้วพอเราดูมาถึงกลางเรื่องอ่ะ มันก็ทำให้เราเกิดคำถามเว้ยว่าเนื้อเรื่องมันจะดำเนินไปยังไงต่อนะคะ เพราะว่าคนหนึ่งก็เป็น prince ใช่ปะซึ่งตามที่เรารู้กันอะเจ้าชายก็จะต้องมีหน้าของ Royal Family ที่ต้องรักษา ในขณะที่การจะมาเปิดตัวว่าเป็นเกย์อะมันก็ทำได้ยากใช่ปะในขณะที่น้องซิมอนเองอะเขาก็มาจากครอบครัวที่บ้านมากๆ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น feel เกิดอะไรขึ้นนะแกเขาจะรักกันได้ปะคนหนึ่งก็เป็นเจ้าชายอีกคนหนึ่งก็คือโปรไฟล์ไม่ได้เทียบเลย เพราะงั้นตอนที่มันดูมันก็เลยลุ้นมากๆนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป และไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ก็ peak มากๆนะคะ มันจะแปะป้ายไว้เลยว่าตอนนี้ spoiler alert นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะ แล้วก็อยากไปดูนะ ให้กดข้ามตอนนี้ไปเลยนะ เพราะว่ามันจะมีเนื้อหาสำคัญที่เป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องด้วยนะคะ ไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ค่ะที่ม่อนรู้สึกว่ามันพีคมากนะก็คือตอนที่ความลับของเจ้าชายแล้วก็น้องซีมอนเนี่ยเปิดเผยออกไปสู่สาธารณชนแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยมีสัมพันธ์สวาทต่อกันนะก็ทำให้ข่าวเนี่ยตีใหญ่เลยครึกโครมเลยว่าเจ้าชายอ่ะเป็นเกย์นะกับน้องซีมอนนะคะแล้วก็ตอนแรกที่ม่อนดูอ่ะม่อนก็คิดว่าน้องซีมอนอ่ะเขาจะแบบหยิมหยิมไงแบบยอมรับอะแบบละครไทยแบบนางเอกอะแบบว่าไม่เป็นไรเราจะอยู่แบบเงียบๆยอมเป็นคนในความลับของเธอก็ได้ขอแค่มีเธออยู่ในชีวิตแต่เปล่าค่ะนางสู้นางสู้มากหลังจากที่ข่าวออกไปใช่ปะทางราชวงศ์เนี่ยเขาก็มาบอก Prince Wilhelm ให้ปฏิเสธไปเลยว่าไม่ใช่เพราะว่าคลิปที่มันปรากฏออกไปเนี่ยมันมองไม่เห็นหน้าพระเอกมันมองเห็นแต่หน้าน้องซีมอนทางราชวงศ์ก็เลยเตรียมแผนมาว่าให้ปฏิเสธไปเลยว่าไม่ใช่เธอแล้วนางอะก็เลยไปคุยกับซีมอนเออเราจะพูดแบบนี้นะอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะเรายังรักกันได้ไหมซึ่งซีมอนก็ไม่ยอมจ้ะก็ทำให้มอนแบบนึกถึงวลีดังเลยนะคะก็คือพี่รู้พี่มันเลวเออทำให้นึกถึงวลีนี้เลยนะคะเพราะอะไรเพราะว่านางไม่ยอมไงนางไม่ยอมคือพระเอกมาขอร้องว่าเธอเป็นคนในความลับของเราได้ไหมแต่นางไม่ยอมนางบอกว่า
ถ้า you อ่ะไม่อยากได้ I อยู่ในชีวิตอ่ะ ถ้า you จะไม่เปิดเผยเรื่อง I ต่อสาธารณชนอ่ะ งั้น you ก็ไม่ deserve I ก็ไม่ deserve ฉัน
เออสู้ปะล่ะเออก็คือชอบมากชอบประโยคนี้มากคือแบบทัดใจสุดๆนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะให้ไปเลยค่ะสิบเอ็ดเต็มสิบค่ะถือว่าดีมากๆชอบมากๆนะคะส่วนตัวเพราะว่าม่อนชอบทั้ง casting ด้วยแล้วก็ชอบทั้งเนื้อเรื่องด้วยนะคะแล้วอย่างที่บอกไปวิธีการดำเนินเรื่องของเขาเนี่ยก็ดีมากๆเร็วสั้นกระชับฉับไวนะคะแล้วก็มีเนื้อหา detail ในนั้นสนุกน่าติดตามทุกตอนเลยนะคะอย่าลืมนะรอติดตามซีซั่นสองกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูจบแล้วนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูนะก็รีบไปดูกันได้เลยนะคะบอกเลยว่าสนุกมากๆเรื่องนี้ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิวซีรีส์วายที่มีชื่อเรื่องว่า Young Royal ค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของม่อนแล้วนะคะล้อเล่นค่ะหรืออาจจะจริงไม่มั่นใจแต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะจะเป็นกำลังใจให้กันมากเลยค่ะแล้วก็ฝากติดตามงาน Y Book Fair ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย